สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะ ผมก็จะมาติวเรื่องเกมรับแบบขั้นสูงเลยนะ ใครที่กำลังมีปัญหากองหลังรั่วกองหลังเทเลทิปปี้นะ วันนี้ฮะผมก็จะมาแนะแนวทางแล้วก็วิธีการตั้งค่าเกมรับ แบบขั้นสูงนะ ที่เขาจะเล่นกันดีๆหนึ่งนะ โอเคฮะ เพื่อการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะก่อนอื่นเลยฮะเราก็มาดูเซตเกมรับที่ผมจะใช้กันก่อนนะ โดยแผง back four เริ่มจากโทนี่ดำฮะโทนี่ดำก็มีของฟรีนะ ก็จะเป็นสไตล์จอมทำลายล้างนี่ และก็อีกหนึ่งคนนะคู่เซนเตอร์นั่นคือบาเลซี่นะ ก็จะเป็นตัวบิวอัพนี่เซตกองรับแบบเออ basic ผมนะ แล้วแบ็คทั้งสองข้างฮะก็จะเป็น defense นะ หรือว่าฟูลแบ็กตัวรับ ทางซ้ายจะเป็นแดนเบิร์นนี่ ตัวนี้ผมชอบมากนะสูง สอง เมตรกว่า ทางขวาก็จะเป็นคนนี้ก็จะเป็นฟูลแบ็กตัวรับเหมือนกันนะ มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ด้วยนะ อันนี้เป็นสไตล์บอลยาวหรือว่า long ball นะ ในส่วนผู้รักษาประตูก็จะเป็น Defense Goalkeeper นั่นคือปีเตอร์ชไมเคิลอ่ะประมาณนี้นะ ในส่วนตั้งดักล้ำหน้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ตัวเองนะว่าชอบแบบไหน แต่ส่วนตัวผมจะเปิดไว้นะ ต่อมาฮะการตั้งค่าการเล่นนะ ก็ประมาณนี้นะที่ผมจะตั้งไว้ ในส่วน Smart Assist เนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดนะจะเปิดกับปิดก็ได้นะอ่าในตรงนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของคนด้วยนะ มันไม่เหมือนกัน นี่การตั้งค่าต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนี่ฮะรูปแบบการควบคุมจะเป็นแบบมาตรฐานนี่ฮะอ่าประมาณนี้นะ ต่อมาฮะเรื่องกราฟิกนะอันนี้ก็เป็นสำคัญมากเลยนะเราต้องการเกมที่มันเออค่อนข้างจะลื่นหน่อย ผมก็จะปรับเป็นกลางๆไว้นะ นั่นคืออัตรา frame rate หกสิบ นะ กราฟิกสนามต่ำสุดเพราะว่าผมไม่อยากปรับสูงเพราะมันตาลายนะ แล้วก็กราฟิกนักเตะอยู่ที่มาตรฐาน ไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยอ่ะต่อไปฮะก็จะเป็นภาคปฏิบัติแล้วผมก็จะอธิบายแบบละเอียดนะถึงขั้นตอนการสับเปลี่ยนตัวแล้วก็การอ่านหน้าเท้าแล้วก็การดักบอลนะ โอเคฮะไปดูกันเลย โอเคฮะก็จับคู่เรียบร้อยแล้ว โอเค เจอทีมดังด้วยแล้วค่าพลัง สามพันสามร้อย เอาเรื่องจัด โอเคเซตกำลังผมก็ประมาณนี้เลย แล้วก็จะเอาตัวที่มันเออฟิตฟิตลงหน่อยแล้วกันจะขอคิดแป๊บหนึ่งนะแหมจะเอาใครลงดีฮะอ่ะโจลินตันแทนคนนี้แล้วกัน แล้วก็ลาฟินยา โอเค ประมาณนี้กันแล้วก็ซองฮึงมินแทนซิโก้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ สไตล์ผมก็จะเป็นเอ่อ ตระกูลบอลยาวนะ แล้วก็มาตั้งค่านิดนึง ตั้งค่ากองหน้ารอสวนกลับ นี่ประมาณนี้เลยก็จะเรียกเป็นซองฮึงมินไว้ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะ ผมก็จะเซตแบบนี้แล้วกัน อ่ะ ไปดูทีมเขาหน่อยฮะ ว่าเป็นยังไง อือหือ เปิดมาก็แทบจะร้องฮะ ค่าพลังทีม สามพันสามร้อย นะ จะมาด้วยสไตล์ long ball counter โอ้โห ดูแผงหลังนี่แน่นเป๊กแน่นอนนะ เจาะยากแน่นอน แล้วกองหน้าฮะ มีอุสมันเดเบเล่ แล้วก็หลุยส์ซูเรส เวลูนี่ แหม เอาเรื่องจัดนะ แล้วก็ต้องระวัง link up ด้วยนะ เพราะมีเดเบโลด้วย โอ้โห มีกุลลิบด้วย เอาเรื่องจัดนะทีมนี้ฮะ แหม่ น่ากลัวจริงฮะ อ่ะ โอเคฮะ แต่เราก็ไม่กลัวนะ เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคฮะ เริ่มเกม ตอนนี้ก็เดินลงสนามอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แหม ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ โอเค โอเค โดยที่ผมก็จะปรับเกมรับเป็นสองขีดนะ เพื่อให้ทีมเขานะบุกมากขึ้นนะ ผมจะไม่เน้นเกมลุกนะในเกมนี้ สิ่งที่สำคัญฮะ ผมจะให้ความสำคัญอยู่ที่ back four เลยนะ หรือว่าใครเล่นหลังห้านะ ผมจะไม่ให้เซนเตอร์ ยืนหลุดตำแหน่งนะ อ่า อันนี้คือประเด็นหลักเลย แต่ตอนนี้มาเล่นเกมลุกกับลูกนี้ อืม ลูกนี้ปาดมาติดเซฟ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบลงไปเล่นเกมรับก่อนนะ โดยที่รูปแบบเกมรับฮะ จะเป็นการใช้ match up นะ แล้วก็จะกดเปลี่ยนตัวเองหรือว่ากดสวิตช์ตัวเองนะ จะไม่รอให้ auto assist มันเปลี่ยนเองนะ อืม ลูกนี้เกือบโดนฮะ โชคดีที่ปีเตอร์ชไมเคิลเราเซฟได้นะ ในส่วนการป้องกันลูกเตะมุมจะเป็นการเอ่อคุมโซนนะ นี่ฮะ ยืนคุมโซนก็จะยืนเรียงแถวหน้ากระดานแบบนี้นะ มันจะป้องกันได้ดีกว่า มงทิ้งออกมา บอลอยู่ที่อุสมันเดเบเล่ พยายามอ่านหน้าเท้าฮะ เขาจะไปทางไหน จะตัดเข้าในหรือเปล่า ออกข้าง ตัดเข้าใน ใช้ match up ดักทางเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนตัว เปิดเข้ามา เข้ามือปีเตอร์ชไมเคิลสบายฮะ แล้วก็รูปแบบเกมรุกก็แล้วแต่หน้างานเลย แต่ส่วนตัวผมก็จะไม่เน้นนะ บอลอยู่ที่แดนเบิร์น อ่า โดนตัดบอลได้ฮะ เรายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ ไอ้ลูกทุ่มตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เราอย่าเพิ่งรีบทุ่มนะ ไม่งั้นโดนตัดบอลได้นะ เล่นสั้นๆมา โจลินตัน จอร์แดน อเดสันนะ เดวิดเบคแฮมแทงเข้ากลางมาให้ซองมิน พยายามทำชิ่งไปเรื่อย หาช่องทะลุไปเรื่อยฮะ ปึ๊บปึ๊บแทงมาลูกนี้ ติดตุลาม ในส่วนเกมรับกดสวิตช์ตัวเปลี่ยน แย่งบอล สวย แล้วก็ทำชิ่งไปเรื่อยหาช่องไปเรื่อยนะในเกมนี้ผมจะไม่เน้นเกมรุกสักเท่าไหร่นะจะเน้นเกมรับให้ดูนะบอลอยู่ที่ราฟินยาแทงมาลูกนี้ติดฮะ แล้วไปเกมโต้กลับกดสวิตช์ตัวเปลี่ยน ได้คู่เซนเตอร์กดเปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บเลี้ยงขึ้นมาได้คู่เซนเตอร์กดเปลี่ยน พยายามดักเท้าไว้ไปทางไหนปึ๊บปึ๊บน้ำมันทัดดักง่ายๆสวย ปึ๊บปึ๊บนะเกมรุกก็แล้วแต่หน้างานเลยฮะตอนนี้ก็โยนยาวเลย ต้องขอย้ำทีนะว่าเกมรุกในเกมนี้ผมจะไม่เน้นนะผมเน้นเกมรับเลยนะ โอเคขอเซตบอลมาดักได้สวยเห็นไหมอันนี้คือกดตัวเปลี่ยนเองนะถ้าเราไม่กดตัวเปลี่ยนเนี่ยเราไม่มีทางดักได้แน่นอน ปึ๊บดังนั้นนะฮะเราต้องไปฝึก นะไปฝึกกดเปลี่ยนตัวหรือว่ากดสวิตช์ตัวเองนะเวลาเล่นเกมรับไปลองเล่นกับบอทดูก่อนก็ได้นะฝึกกับบอทเนี่ย ง่ายๆโยนยาวมาดักเท้าเลย คืนหลังมาฮะ เตะทิ้งขึ้นมา ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวห้าม โดนดักบอลได้ แทงมาลูกนี้กดเปลี่ยนตัวให้สังเกตช็อตเมื่อกี้นะผมสวิตช์ตัวไปถูกเอ่อบาเลซี่ใช่ไหมผมนี่กดเปลี่ยนตัวเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากให้เซนเตอร์มันยืนหลุดตำแหน่งนะ ดังนั้นนะถ้าเราได้เป็นเอ่อสวิตช์ตัวถูกคู่เซนเตอร์นั่นคือโทนี่ดัมแล้วก็บาเลซี่เนี่ย ให้รีบกดสวิตช์ตัวเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบกดเนี่ยมันจะหลุดตำแหน่งนะหลังเรามันจะโบนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น trick เลย อ่าเตะเปิดมา กดมงบวกทิศทางอันนี้ก็ช่วยมงแย่งได้นะก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นด้วย บอลอยู่ที่ซองฮึงมินเดวิดเบคแฮมยกมาลูกนี้ ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์แหมยังได้อยู่ แหมไม่มีตัวเติมฮะ ถูกแย่งบอลไปได้ง่ายๆเลย บอลอยู่ที่อุสมานเดมเบเล่ เลี้ยงตัดเข้าในมาพยายามอ่านกดสวิตช์ตัวเปลี่ยน ได้คู่เซนเตอร์พยายามดักเท้าไปก่อนดักเท้าไปก่อน เลี้ยงตัดเข้าในมากดเปลี่ยนดักเท้าข้างในปุ๊บดักสวยง่ายเลยเห็นไหมฮะง่ายๆฮะ เออพยายามอ่านหน้าเท้าแล้วก็ทิศทางการเล่นนะแล้วก็ใช้แบ็คอัพดักบอลเลยเลยอ่ะเราก็มาดูครึ่งที่สองกันต่อ ผมก็จะเน้นเกมรับเหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังมีโต้กลับอยู่มันอยู่ที่จอร์แดนเอเดสันฮะโทนี่อดัม แดนเบิร์น ไปไม่ได้มันเป็นสไตล์เอ่อบอลยาวนะ มันก็จะเล่นยากหน่อย ค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยออกข้างมา เลี้ยงตัดเข้าในมาให้เดวิดเบคแฮม โจลินตันออกข้างมาที่แดนเบิร์น เซตบอลสู้อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บม้วนหนึ่งทีตัดเข้าในถูกดักได้แพทริกวิลล่าแล้วเป็นเกมโต้กลับอ่ามาเล่นเกมรับกันต่อฮะ กดเปลี่ยนตัวได้คู่เซนเตอร์กดเปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บพยายามดักเท้าเปลี่ยนตัว ไปทางไหนตัดเข้าในเปลี่ยนตัวเป็นโทนี่ดำดักสวยเห็นไหมง่ายๆ แล้วเป็นเกมโต้กลับปึ๊บปึ๊บซองฮึงมิน ราฟินยา เกมโต้กลับผมก็ไม่เน้นแล้วนะจะเล่นแต่เกมรับอย่างเดียวนะในคลิปนี้ เลี้ยงขึ้นมาราฟินยาบอลอยู่ที่โจลินตัน ซองมินแทงลูกนี้แหมไม่ทะลุติดเอ่อตุลาม แทงมาลูกนี้ดักได้สวยกดเปลี่ยนตัวนะเมื่อกี้ถ้าไม่กดเปลี่ยนไม่ได้ ออกข้างมาอ่าเล่นเกมรับกันต่อกดเปลี่ยนตัว พยายามอักไว้กดเปลี่ยนตัวได้คู่เซนเตอร์ได้คู่เซนเตอร์พยายามกดเปลี่ยนเรียบร้อย นี่ดักสวย บอลอยู่ที่โทนี่ดำ ออกข้างมาลาฟินยา บอลอยู่ที่ดานเบิร์น โยกข้ามออกข้างมา ปึ๊บปึ๊บนี่ค่อยๆเล่นไปฮะบอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮม จอร์แดนเอเดสันโชรินตัน ปึ๊บปึ๊บแทงลูกนี้สวยซองมินออกข้างติดฮะ ติดโมเมดซาร่าแล้วเกมโต้กลับ พยายามดักไว้ฮะจะไปทางไหนกดเปลี่ยนตัว ปึ๊บปึ๊บดักสวยจอร์แดนเอเดสัน ยกมาลูกนี้ ให้ซองฮึงมินมาแล้วฮะลูกนี้ แหมเจอแย่งไปได้ยังดักได้อยู่ฮะราฟินยา และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่โมเมดซาร่าพยายามเล่นเกมล้ำต่อกดเปลี่ยนตัว เห็นไหมแล้วก็ กดเปลี่ยนตัวปึ๊บเรียบร้อย เอาละฮะตอนนี้พยายามดักไว้ ปึ๊บปึ๊บดักซ้ายดักขวาเรียบร้อยฮะอ่านหน้าเท้าง่ายๆฮะคนนี้ บอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮมเห็นแล้วก็ยกมาลูกนี้ให้ซองฮึงมินแหม แต่ช้าไปนิดหนึ่งฮะบอลเข้ามือดีด้าไป เล่นเกมรับกันต่อ บอลที่แพทริกวิลล่ากดเปลี่ยนตัวเห็นไหมไล่ press เลยถ้าอยู่ในแดนบนเนี่ยไล่ press ง่ายนะ ยังไงฮะเขาก็จะบิวอัพขึ้นสู้กดมงบวกทิศทางหรือทิศทางกดส่ง ปึ๊บปึ๊บดักบอลกดเปลี่ยนตัว โอ้ยจะโดนเอาจะโดนเอากดเปลี่ยนตัวไล่แย่งเลย press เลยสวยเรียบร้อยฮะก็เสมอกันไปนะโอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับที่การเล่นเกมรับนะใครที่เจอปัญหาเรื่องหลังเทเลเทปปี้หรือหลังรั่วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะโดยที่หัวใจหลักในการเล่นเกมรับสไตล์นี้นะหลักๆก็จะมีสองอย่างด้วยกันนั่นก็คือ เอ่อการกดสวิตช์ตัวเองนะ ผมจะไม่รอจังหวะให้มันเปลี่ยนตัวเองหรือว่าตั้งค่าเป็น auto นะส่วนมากต้องกดเองนะเพื่อจะทันนะเพราะว่าถ้าขึ้นไป ดี หนึ่งแล้วเนี่ย การต่อบอลมันจะเร็วมากเลยนะดังนั้นถ้าเราไปรอให้มันกดสวิตช์ตัวเองหรือว่าเรากดไม่ทันอย่างเนี้ยมันก็จะเสียเปรียบนะ อย่างที่สองก็คือถ้าเรากดสวิตช์ตัวไปถูกคู่เซนเตอร์นั่นคือโทนี่ดามหรือบาเลซี่เนี่ย ให้หาจังหวะรีบกดเปลี่ยนเลยนะแต่ว่าถ้าเราไปคุมเป็นคู่เซนเตอร์เนี่ยคู่เซนเตอร์ตัวนั้นนะหลังพื้นที่มันจะลอยนะดังนั้นมันก็จะเกิดพื้นที่ว่างให้เขาแทงช่องได้ง่ายดังนั้นนะผมก็เลยใช้แทคติกนี้ก็คือ จะ ได้คู่เซนเตอร์ผมก็จะรีบเปลี่ยนทันทีนะผมจะไม่เล่นคู่เซนเตอร์นะจะเล่นเฉพาะเออเวลาที่จำเป็นเท่านั้นนะนะนี่มันก็ประมาณนี้นะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้าง ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ